สำหรับนะคะชาวนครพนมที่ขับรถยานพาหนะไปมานะคะตอนนี้เราได้มีการประกวดส้มตำอินเตอร์ ใน บรรยากาศตลาดวันวานท่าน้ำนครจากการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยสำนักงาน Nakhonphanom และร่วมกับชาว Nakhonphanom นะคะสร้างสีสันในค่ำคืนของวันสงกรานต์ค่ะ สวดสวดให้พอแน่ เฮ้ยอ่ะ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 อ่ะลูกมาฟ้อนรำได้เด้อพี่น้องเด้อ Nakhonphanom ท่าลำ วัฒนธรรมหลากหลาย เรนูผู้ไทย เรือไฟโสภา งามตาฟังโขง เป็นศิลปะการแสดงบทเพลงจาก ผู้ไทย จะจืดจืดดืจืดดึงโอ้ ป้าโถเบิ่ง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 ยางเดี๋ยวโอ้ย เอ้ย เฮ้ยอย่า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  เฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่าเฮ้ยอย่า เฮ้ยอย่า เป็นความอ่อนช้อยของชาวบ้านน้อยหนองเค็ม ศิลปะที่ บรรพบุรุษได้สร้างสรรค์เอาไว้ก็คือการแสดงฟ้อนรำโปงลาง อ่าได้คู่ฟ้อนเลยเด้อเจ้าเด้อบัดนี้ฮะปาดโท เอ้ยอย่าเอ้ยอย่าติบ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 อีหลาติบรับติบเด้อเด็ดโอ้ย ท่านท่าน อันนี้จ้างมาบ่นี่เฮ้ยจ้างมาบ่นี่ เอ้ยอย่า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  และผู้เข้าแข่งขันสงสัยว่าใช้ครกตัวเดิมได้ไหมสากตัวเดิมได้หรือเปล่าปรากฏว่าได้นะคะ อ่ะโอ้โห อนุ
มาหนูทำโอ้ยหลอน ตายเทเข้าไปเทเฮเข้าไปกับผงนัว พิธีกรเราจะต้องเปลี่ยนชุดทุกห้านาทีค่ะ เออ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  อ่าพี่อ่านะคะคณะกรรมการเตรียมผงชูรสได้เลยนะคะ จ้า จ้า โอ้โห จ้า โอ้โห ไอ้ลีลาเธอ คุณไม่ได้เป็นอุปสรรค นะคะ ที่เราลงไปไม่ใช่แค่เส้นมะละกอนะคะที่มือด้วยนะคะ อ่ะ อ่ะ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 โอ้ข้างหลังสนุกมากข้างหลังนะโอ้โอ้ข้างหลังทำมันมากเออเออเออโอ้ยแข่งกับข้างหน้าเอ้า จ้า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 เออเออเออ โอ้ยลีลาท่านเถอะกว่าที่คณะกรรมการจะได้ทานนะคะอีกสามวันค่ะเธอจะทำอีกสามโอ้โห นะคะเชิญช้อนนะคะเอาชีมะขาวกับแก้มให้กับคณะกรรมการก่อน เออเออเออโอ้ย เออ เออ คุณพี่คะเขาจบแล้วค่ะ คือมีแฟนคลับจบปุ๊บคณะกรรมการคะ ชิมได้แล้วค่ะ
บอกคำเดียว เออ โอ้หน่วยการตายเสียบคณะกรรมการครับกรุณาให้เกียรติกับผู้เข้าแข่งขันด้วยค่ะ นะคะ อ่าดิฉันดูผมคณะกรรมการแล้วไม่เป็นไรค่ะร่วงหน่อยไม่เป็นไรหรอกนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวให้คณะกรรมการชิมก่อน เออเออ เออ
เป็นยังไงกินแล้ว
พี่แอนเดี๋ยวเดี๋ยว
จะรอดไหมวันคืนนี้รอดไหม
เดี๋ยว
จะรอดนะ
เออโอ้แต่ดิฉันต้องการก่อนนะคะสื่อมวลชนวุ่นวายกับฉันมาก